สวัสดีจ้ามาพอกับตุ๊กคือเก้ากันคนค่ะในช่องแซ่บแฮง Channel มาค่ะพี่น้องมื้อนี้ตุ๊กพามากิน เมนูสุดฮิตตอนนี้เนาะแหนมตุ้มจิ๋วแหนมดอนเมืองค่ะพี่น้องค่ะแพ็กเกจเพิ่นมาเป็นแบบนี้เลยคล้ายๆแบบปีโป้นะพี่น้องปอกินนะ ตุกได้มาสามห่อค่ะพี่น้องได้มาเบิดเบิด shelf เขาเลยนะเหลืออยู่ซ้ำนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะสามห่อ สามห่อ ห่อละยี่สิบหกบาทพี่น้องค่ะ ห่อหนึ่งมีจักตุ่มเพราะเขาไม่ได้บอกแต่น้ำหนักหกสิบกรัมค่ะพี่น้อง เวลากินเปิดกินแบบนี้ค่ะ นี่กินเลย อืมแกะกินง่าย รสชาติ เหมือนแหนมทั่วไปค่ะ แต่แซ่บอืม เปรี้ยว อืม ที่ตุกได้มากคือเปรี้ยวเหรอ อืม รสชาติคือแหนมเหรอคะพี่น้องคะแบบแตกต่างกันดอกแต่ว่า แพ็กเกจเพิ่นน่าฮัก อืม อืม เด็ดพริกมากจากธรรมยา อืม ใส่ไปแบบนี้ เขาใส่จังสีพี่น้องกินเลย แซ่บ เหมือนแหนมไม่แตกต่างอะไรมาก อะไร
ตาจะหยิบ
เป็นไงละอยากกิน ให้เราเบิ่งกล่องให้กับพี่น้องคะ เดี๋ยวว่าอากาศไม่ร้อนอย่างกล่องมันยุดนะอืม อืม ชอบไหม
ครับ
ได้เลยล่ะ อืม คนมากินแหนมนะเนี่ยตุกตีมากินแหนม ไอ้กุ้งแบบนี้ก็ปอกกินง่ายพี่น้อง กับแกล้ม อืม กับแกล้มอย่างดีเลย ห่อผัก เราพึ่งให้มันยาเพชรทั้ง พี่หลายพี่หลาย อืม เขาฮิตกันเพราะว่าแพ็กเกจมันดูแปลกตามั้งพี่น้อง ว่ารสชาติก็ แหนมคักๆ เผ็ด อืม เห็นเขาฮิตกันแห่งนะ เลยแบบ ซื้อมากินมึง พ่อเหรอครับพี่น้องคะ แต่ว่ามัน ก็คือเขานั่งกินแหนมเด่น ฮะหนึ่งคำหนึ่ง อืม เผ็ดบักพริกค่ะพี่น้องคะเอาละค่ะ อำลาแบบแค่นี้ค่ะพี่น้องคะ ไว้พอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ